นี่ฝ่ายปกครองนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้ขึ้นหรือยัง ยังเนาะ อันนี้เป็นอะไร โพสเตจเขาต้องมาตาเองใช่ไหมอันนี้เนาะ นี่นะครับจากที่ตรวจยึดจากหน้าเขาจากตรงบริเวณเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ของ ผู้ดูแลร้านเนาะจะมีจำนวนแค่นี้เดี๋ยวผมอันนี้จะตรวจยึดเป็นของกลางเนาะถือว่าอยู่ในภายในสถานที่กระทำความผิดพวกผมต้องตรวจยึดไปให้พนักงานสอบสวนนะครับ12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23เหรียญบาท23เหรียญนะครับเหรียญ2บาท1เหรียญนะครับ นี่เป็นอันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไร
นั่งก่อนครับนั่งก่อน นั่งก่อนมีน้ำ
อันนี้เป็นขึ้นเงินหรือยัง ไม่มีนะไม่มีนะครับ ใช่ไหมไม่มีนะโอเค ไปเดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไปที่ไปทำบันทึกจับกุมที่อำเภอสันทราย
ไอ้วัดหนังเฝ้าลูกมัน
กับ